สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ระทึกแน่ สสรัฐบาลประยุทธ์โดนอีกคน สมชัย ชี้ช่องยื่นกกต.ร้องยุบภูมิใจไทย หลังสำลีรักสุธี สสภูมิใจไทย ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ลือปมรับเงินย้ายซบภูมิใจไทย โดยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้โพสต์ข้อความ เรื่อง ข่าวเล็กๆ แต่ใหญ่มาก เผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยได้ระบุว่า ข่าวศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สสสำลี รักสุธี พรรคภูมิใจไทย ยุติปฏิบัติหน้าที่เมื่อเย็นวันที่ สาม พฤศจิกายน ดูจะเป็นข่าวเล็กๆที่คนไม่ให้ความสำคัญมากนัก เนื่องจากตัวสสไม่เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป โดยในข่าวได้ระบุว่าเป็นกรณีที่เกิดจากการรับเงินเพื่อย้ายพรรคหลังจากอนาคตใหม่ถูกยุบ ข้อเท็จจริงกรณีคำร้องเป็นคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้าน กรณีขาดคุณสมบัติตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ ด้วยคดีลักทรัพย์ต้องโทษจำคุก ไม่ใช่การร้องเกี่ยวกับการรับเงินย้ายพรรคจริงตามที่โฆษกพรรคภูมิใจไทยแถลง แต่การรื้อประเด็นการรับเงินย้ายพรรค โดยมีคลิปเสียงที่สนทนาระหว่างสสเผยแพร่ในโลกโซเชียล ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หกสาม นั้นกลับน่าสนใจมากว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะหากเป็นเรื่องจริง เป็นการทำผิดพรบพรรคการเมือง มาตรา สามสิบ เรื่องการเสนอประโยชน์ให้มาเป็นสมาชิกพรรค หากพรรคใดทำมีโทษตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสาม ถึงยุบพรรค และตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค หากกระทำโดยบุคคล มีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้า จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ห้า ปี การยื่นคำร้องต้องยื่นที่กกต.ให้กกต.ไต่สวนหากเห็นว่าเป็นจริง กกต.จึงส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค ไม่แน่ใจว่ามีคนร้องที่กกต.เรื่องนี้หรือยัง แต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ ในขณะที่เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ศาลรัฐธรรมนูญประชุม ปรึกษาคดีในคดีประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้ร้อง ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายสำลี รักสุทธิสสพรรคภูมิใจไทย ผู้ถูกร้อง สิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ หรือไม่ โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริง ตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่า กรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง ประกอบพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ ห้า จึงมีมติเอกฉันท์รับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัย และให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง สำหรับคำขอให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสองนั้น ศาลมีมติเอกฉันท์เห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้อง จึงมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนับตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย สำหรับนายสำลีเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ และได้ย้ายไปซบพรรคภูมิใจไทย ภายหลังพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไป โดยได้มีการอ้างว่าได้รับเงินเพื่อย้ายพรรค ทำให้พรรคร่วมฝ่ายค้านได้เข้าชื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยดังกล่าว ในขณะเดียวกัน นายสุภชัยใจสมุทรพร้อมด้วยนายสำลีแถลงข่าวชี้แจง ข้อเท็จจริงว่า ประเด็นดังกล่าวได้มีการขยายความไปในลักษณะว่าเกิดจากข้อเท็จจริงเรื่องบันทึกคลิปเสียง ซึ่งไม่ใช่กรณีที่ศาลรับคำร้องไว้ แต่ข้อเท็จจริงคือนายสำลีเคยมีคดีอาญาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กรณีที่นายสำลีมีบ้านพักใกล้สถานบันเทิงในจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมีการแสดงดนตรีสดเสียงดัง รบกวนจนเกิดข้อพิพาทกัน กระทั่งนายสำลีได้เข้าไปในสถานที่บันเทิงนั้น และถูกแจ้งความ ดำเนินคดีบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ ท้ายที่สุดศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุกนายสำลี ห้า ปี แต่ให้รอลงอาญาไว้ สาม ปี โดยให้บำเพ็ญประโยชน์ตามเงื่อนไข โดยนายสำลีไม่ได้เข้าเรือนจำแต่อย่างใด แต่เป็นโทษรอลงอาญาไว้ นายศุภชัยกล่าวด้วยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจึงเป็นที่มาที่มีผู้ร้องว่ากรณีนี้นายสำลีขาดคุณสมบัติหรือพ้นสภาพสมาชิกหรือไม่ ทั้งนี้เรื่องนี้เป็นช่วงเวลาก่อนที่นายสำลีจะมาเป็นสสพรรคภูมิใจไทย และในวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้วินิจฉัยให้พ้นสมาชิกภาพ แต่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องที่นายสำลีถูกโทษทางอาญา ไม่ใช่เรื่องคลิปเสียงตามที่เป็นข่าว ซึ่งเรื่องคลิปเสียงไม่เคยเป็นคดีมาเลย หลังจากนี้นายสำลีก็จะต่อสู้คดีตามแนวทางต่อไป ด้านนายสำลีกล่าวว่าตรงพื้นที่บ้านมีผับบาร์มาตั้งติดกับบ้านพัก ซึ่งมีการแสดงดนตรีสดเป็นเวลาหลายปี ตนได้รับความเดือดร้อนจากเสียงรบกวนและได้ร้องเรียนสามผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ไม่มียุคสมัยใด แก้ปัญหาได้ ช่วงที่เกิดเหตุ ตนเขียนหนังสือจำหน่ายให้กับสำนักพิมพ์ ทางสำนักพิมพ์กำหนดให้ส่งต้นฉบับให้เร็ว แต่เมื่อมีเสียงรบกวนจากสถานบันเทิงดังกล่าว ทำให้เขียนหนังสือไม่ได้ เกิดความเครียด จนสติหลุดเข้าไปบุกร้านยามวิกาล จึงถูกกล่าวหาว่าเข้าไปขโมยของขณะนั้น ทนายบอกให้รับสารภาพ ก็จะไม่มีผลเรื่องการสมัครสสและในที่สุด ศาลตัดสินให้ลงโทษรอลงอาญา โดยให้บำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียงแต่อย่างใด งามไส้สภาล่ม ขี้เกียจสันหลังยาว ประชุมนัดแรก ต้องสั่งปิด รัฐบาลฝ่ายค้าน โทษกันวุ่น สสรัฐบาลทำสภาล่มตั้งแต่เปิดประชุมนัดแรก หายหัวกันหมด งามไส้จริงๆ งานนี้สภาล่มไม่เป็นท่า ประชุมนัดแรก ประธานกดออดเรียกเกือบห้านาที แต่ก็สอบไม่ครบองค์ประชุม จึงตัดสินใจปิด บอกประชุมต่อคราวต่อไป โดยเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐสภา ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ประชุมเริ่มพิจารณาร่างพรบลิขสิทธิ์ และร่างพรบวิชาชีพการสัตวบาล ตามที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว ที่ประชุมให้ความเห็นชอบ ร่างพรบทั้งสองผ่านวาระสามแต่ปรากฏว่าจำนวนองค์ประชุมค่อนข้างกระท่อนกระแท่น การโหวตแต่ละมาตรา มีองค์ประชุมเกินกึ่งหนึ่ง คือ สองร้อยสามสิบแปด เสียง จากจำนวนสสทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนเพียงไม่เท่าใด ทำให้นายศุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ทำหน้าที่ประธานการประชุม คอยเตือนสมาชิกให้อยู่ในห้องประชุม ไม่ให้ออกไปไหนเพราะจะมีการลงมติอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่การพิจารณาร่างพรบคุ้มครองพยานในคดีอาญาจำนวน สิบเอ็ด มาตรา สถานการณ์ในห้องประชุมก็ยังไม่ดีขึ้น การลงมติแต่ละมาตรา มีองค์ประชุมบางตาลงเรื่อยๆ บางมาตรา มีองค์ประชุมอยู่แค่ สองร้อยสี่สิบสอง คน เกินกึ่งหนึ่งมาแค่ สี่ คนเท่านั้นเอง โดยเฉพาะสสฝ่ายรัฐบาลอยู่กันค่อนข้างน้อย เมื่อมาถึงมาตรา หก นายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ทำหน้าที่ประธานการประชุม ได้กดออดเรียกสมาชิก เพื่อเข้ามาแสดงตนก่อนลงมติ แม้กดออดเรียกอยู่เกือบ ห้า นาที แต่สมาชิกยังอยู่กันร่อยหรอ สอเขาอาจจะไม่ครบองค์ประชุม ทำให้นายสุชาติตัดสินใจ ชิงปิดประชุมทันที โดยได้กล่าวว่าเอาไว้ประชุมกันคราวต่อไป และสั่งปิดประชุมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ถือเป็นเหตุสภาล่มประเดิมการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ ในนัดแรก จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย นำทีมพรรคร่วมฝ่ายค้าน แถลงเหตุการณ์สภาล่ม โดยนายสมคิดได้กล่าวว่า วันแรกของการทำงานสภาก็ล่มแล้ว ทั้งที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาล ต้องรักษาองค์ประชุม วันนี้มีกฎหมายที่สำคัญอยู่หลายฉบับ แต่รัฐบาลไม่ใส่ใจ เมื่อดูแลองค์ประชุมไม่ได้ ไม่สมควรอยู่เป็นรัฐบาล ขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีดูแลเรื่องนี้ด้วย ส่วนที่ระบุว่าพรรคฝ่ายค้านอยู่ในห้องประชุม แต่ไม่ยอมแสดงตนเป็นองค์ประชุมนั้น ถึงกฎให้ก็ไม่เพียงพอ เพราะฝ่ายรัฐบาลขาดเป็นจำนวนมาก ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่า ตามธรรมเนียมปฏิบัติเป็นหน้าที่ที่รัฐบาลต้องรักษาองค์ประชุม แต่ความขัดแย้งในรัฐบาลไม่สามารถเกิดประสิทธิภาพนี้ขึ้นได้ เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์สภาล่มอีกหลายครั้ง ขณะที่นายอรรถกรศิริรัฐยากร สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะเลขานุการวิปรัฐบาลได้กล่าวว่า องค์ประชุมขาดไปสิบเสียงเพราะพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไม่ยอมแสดงตนในห้องประชุม โดยไม่ทราบเหตุผลทำให้ต้องเลื่อนพิจารณาร่างพรบคุ้มครองพยานเป็นสัปดาห์หน้า โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ควรจะตั้งระเบียบการประชุมสภาใหม่ให้ทันสมัยขึ้น ถ้าไม่มาหรือขาดการประชุมในฐานะที่เป็นสสสว ต้องตัดสิทธิ์ในการทำหน้าที่เป็นสสและสวเพราะเงินเดือนที่พวกมันได้รับคือภาษีประชาชน ก็เตรียมรับมือกับผลที่ตามมาได้เลย คือเลือกตั้งรอบหน้า ถ้าคะแนนเลือกตั้งออกมาได้น้อยก็อย่าบ่นกันนะ แต่ถ้าพรรคฝั่งรัฐบาลโกง ก็น่าจะเป็นบัตรเขย่งเลือกตั้ง และกฎของโจรรัฐบาลน่ารังเกียจมากบอกตรงๆ สันดานเลวเห็นกันหรือยัง หรือเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆที่มันเอามาฟาดหัว แล้วก็ยอมก้มหัวให้มันล่ะ สมัยหน้าก็อย่าลงคะแนนให้คนพวกนี้นะ ส่วนผมและครอบครัว ชาติหน้าตอนบ่ายๆก็ไม่เลือกพวกมันอยู่ดี เงินเดือนเป็นแสนแต่ไม่ทำงานกันเลย พวกชั่วนั่งแดกภาษีประชาชนไปวันๆ แต่ไม่ทำหาอะไรเพื่อประชาชนและประเทศชาติ ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อยู่ไปก็เปลืองงบประมาณแผ่นดินจริงๆ กินเงินภาษียังสันหลังยาวอีก ขอให้มันมีอันเป็นไปซะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และสำนักข่าวอิสรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม